ข่าวด่วน สังคมร่วมมือช่วยตามล่าชายสวมหมวกสีดำ ก่อเหตุทำร้ายร่างกาย มีผู้บาดเจ็บหลายราย ประชาชนในโลกออนไลน์และพื้นที่ใกล้เคียง ต่างให้ความสนใจ และช่วยกันแชร์ภาพจากกล้องวงจรปิด เพื่อเร่งตามหาชายสวมหมวกสีดำ ซึ่งก่อเหตุทำร้ายร่างกายผู้อื่นโดยไม่ทราบสาเหตุแน่ชัด เหตุการณ์ดังกล่าวสร้างความตกใจและหวาดกลัวในหมู่ชาวบ้านเป็นอย่างมาก จากข้อมูลเบื้องต้น พบว่ามีผู้เคราะห์ร้ายหลายรายที่ถูกลูกหลงจากเหตุการณ์นี้ บางคนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ขณะที่บางรายต้องนำส่งโรงพยาบาลเพื่อรับการรักษาโดยด่วน เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุ และเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมาย พร้อมฝากถึงประชาชน หากพบเบาะแสชายสวมหมวกสีดำรายนี้ ขอให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำ อีกทั้งเหตุการณ์ดังกล่าวกำลังได้รับความสนใจอย่างมากจากสังคมออนไลน์ หลายคนออกมาแสดงความเห็นและร่วมกันแชร์ข้อมูล เพื่อช่วยกันตามจับตัวผู้ก่อเหตุให้ได้โดยเร็วที่สุด